วันนี้ก็จะพามาทำแบตเตอรี่อเมรอนนะครับ น้ำแห้งมานะครับ ดูนะครับ น้ำแห้งมาจะลองทำดูนะครับ แต่ค่า cca วัดได้ 400 นะครับ แต่น้ำแห้งมานะครับ ข้างๆก็ ไม่บวมนะครับ น้ำแห้งมานะครับ ส่วนเรื่องปีไม่ต้องถามนะครับ ดูไม่เป็นนะครับ ถ้าเรื่องปีการผลิตนี่ต้อง หนึ่งวรวุฒินะครับเป๊ะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดค่าให้ดูนะครับ อาจจะไม่แม่นนะครับ เพราะว่า ตู้เชื่อมหลายตู้กำลังทำงานอยู่นะครับ ผมวัดได้แล้วล่ะประมาณ 400 นะครับ แต่จะมาวัดที่ดูถ้ามัน เกินก็ คือความถี่ตู้เชื่อมเข้ามากวนนะครับ 630 นะ ไม่ตรงนะครับ มันไม่ใช่ค่านี้นะครับ เดี๋ยวลอง ขยับมาไกลๆหน่อย เอาใหม่ เวลาวัดค่า cca เนี่ยต้องอยู่ใกล้ ต้องอยู่ไกลๆเครื่องฟื้นฟูที่กำลังทำงานอยู่นะครับ420 นะครับ อันนี้ก็ไม่ตรงนะครับ จริงๆนะผมวัดตอน อยู่ห่างๆเลยนะครับ อยู่ประมาณ 400 cca นะครับ ก็เอาตามนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ จะมาใช้เครื่องท่านพงศักดิ์ทำนะครับ วันนี้ ก็ รีวิวบ่อยหน่อยนะครับเห่อของใหม่นะครับเขาเพิ่งส่งมาให้นะครับ ก็ ทุกอย่างต้องปิดอยู่ ที่ออฟหมดนะครับ ก่อนอื่นก็จะ มาเติมน้ำนะครับ ผมใช้น้ำกรองนะครับ มาเติมน้ำ นะครับ ผมจะเติมน้ำให้มัน เสมอคานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว น้ำมีปฏิกิริยาแล้วค่อย มาเติมเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ ให้มันเสมอคานก่อนนะครับ ผมจะเติมน้ำ โอเคเดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ เติมน้ำเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้ดูใหม่ เดี๋ยวมันจะยาว มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เติมน้ำนะครับ ผมจะไม่เติมให้ เสมอ มาตรฐานนะครับ ผมจะเติมให้แค่ พอดีคานนะครับ เรามาเริ่มชาร์จกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันมีปฏิกิริยาแล้วนะครับ เราค่อยมาเติมน้ำเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ชาร์จกันเลยนะครับ โอเคก็มาเปิดหน้าเครื่องนะครับ แบตลูกนี้ประมาณ80แอมป์นะครับก็ ผมจะใช้ที่10แอมป์นะครับ เกิน 10% นิดนึงนะครับก็ เดี๋ยว เปิดความถี่ 7.5K นะครับ เปิดแอมป์กระตุกนะครับ ก็เลี้ยงไว้หน่อยนะครับ แล้วก็จะเปิดดูโอพันไว้นะครับ ถ้าเข็มขยับลงมาก็เพิ่มวอลลุ่มได้นะครับ ก็จะอยู่นี้นะครับจะให้มันวิ่งอยู่ประมาณ5แอมป์10แอมป์นี้นะครับ แล้วก็เปิด 7.5K ไอ้ 7.5K นะครับ 7.5K ในที่นี้นี่คือความถี่คงที่นะครับ แล้วก็ เปิดระบบแอมป์กระตุกไว้แล้วก็เลี้ยงกระแสไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับ หลังจากชาร์จมาได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ก็ มีปฏิกิริยาปกติทุกช่องนะครับ น้ำดำนิดหน่อยนะฮะ ช่องนี้แปลกๆ โอเค ค่ากดก็ เป็นปกตินะครับ โอเค ค่ากดก็ได้ 1,250 แล้วนะครับ แต่ว่า อาจจะเคี่ยวเพื่อสลายซัลเฟตไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ จะปิด ทุกโหมดก่อนนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนจาก 7.5K มาเป็น 1K นะครับ แล้วก็จะเลี้ยงกระแสอยู่ที่ 5 แอมป์พอนะครับ 5 แอมป์เปิด ดูโอพันไว้หน่อยหนึ่งนะครับ โอเคแค่นี้นะครับ เลี้ยงกระแสไปเรื่อยๆนะครับ สัก อีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยว มาวัดค่ากันดูโอเคครับ หลังจากปรับ ไปที่ ความถี่ 1K นะครับ ความถี่ 1K นะครับ เลื่อนไปด้านบนนะครับ แล้วเลี้ยงกระแสอยู่ที่ประมาณ 5 แอมป์ 6 แอมป์นะครับ สักประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ว่าจะพอแล้วนะครับเพราะว่า กดเข้มหมดแล้วนะครับ กดเข้มหมดแล้วแบตลูกนี้เดิมมันมี400นะครับผมกะว่าทำให้ได้สัก440หรือ450 cca ก็จะขายเป็นแบตมือสองได้นะครับ แต่ถ้า400 cca เนี่ยมันน้อยไปนะครับเห็นไหมตอนนี้ กดเข้มหมดแล้วนะครับ กดมาไวมากนะครับถือว่ามาไวมากเลย จริงๆมันมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ผม นวดไปเรื่อยๆอีกนะครับกะว่าตั้งใจว่าให้มัน สลายซัลเฟตนานหน่อยนะครับ แล้วก็คุมความร้อนนะฮะเห็นไหม ก็ถือว่า 7.5K กับ 1K ทำงานได้ดีนะครับผมก็ไม่เคยใช้หรอกเพิ่งเคยใช้เนี่ย เคยใช้แต่ของพี่พิพรนะครับในโหมดสลับความถี่นะครับ ก็ 7.5K สลับนะครับตอนนี้ ใช้ ฟังก์ชัน standby นะครับ standby ด้วยความถี่ 7.5K เลยนะครับ ไม่มีลดไม่มีเพิ่มไม่มีสลับนะครับนิ่งๆนะครับแล้วก็ เปลี่ยนมาใช้ 1K ตบท้ายนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็โอเค ฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวจะ ตอนนี้แบตเตอรี่ยังร้อนอยู่นะครับอาจจะ วัดได้ไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับและอีกสัก 3-4 ชั่วโมงให้แบตเตอรี่เย็นจะมาวัดให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยว ต้องเอาออกมาวัดไกลๆนะครับเพราะว่าตรงนู้นมัน มีตู้เชื่อมที่ทำงานอยู่นะครับ อ้าวได้415 cca มันยังไงกัน 410 cca โอเคเดี๋ยว ปล่อยให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาวัดอีกทีเผื่อฟกนะครับมันจะขึ้นนะครับเผื่อมันอาจจะขึ้นอีกนะครับโอเคครับ มาต่อกันกับแบตลูกนี้นะครับหลังจากที่ผมทำการฟื้นฟูนะครับแล้วก็ ตั้งทิ้งไว้จนเย็นนะครับข้ามคืนเลยแล้วกันนะครับ เช้าวันนี้ก็มาวัดนะครับมาวัดค่า cca นะครับไม่สวยนะครับ ไม่สวย ผมวัดดูและวัดให้ดูอีกทีนึงนะครับตอนนี้ค่า ความร้อนในแบตเตอรี่นี่เป็นปกตินะครับ ผมตั้งทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะครับแล้วมาวัดใหม่ได้ 12.81 โวลต์นะครับ ได้ 405 cca นะครับ เท่าเดิมเลยนะครับ เอาใหม่อีกทีเลย นะครับ ผมอยากจะได้สัก 430 cca นะครับก็จะขายแล้วนะครับ เป็น 410 นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ห่างกันไม่เกิน 5 นะครับเดี๋ยว แต่ ผมจะลองปรับกรดดูนะครับจริงๆแบตพวกนี้ผมจะไม่ค่อยปรับกรดนะครับแต่ ลูกนี้จะลองดูนะครับไหนๆมันก็ มาขนาดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเช็คค่ากรดให้ดู ค่ากรดเนี่ยเข้มปี๊ดเลยนะครับเหลืองลอยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับกรดออกนะครับ1ลูกบอลเบอร์5นะครับ ไม่รู้ว่าจะดูดได้หมดหรือเปล่าเพราะว่า แผ่นธาตุมันตื้นนะครับก็จะดูด ถ้าไม่ได้เบอร์5ก็จะดูดแค่ ถึงแผ่นธาตุนะครับเห็นไหมฮะกดเข้มทุกไอ้นี่เลยทุกช่องเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ดูดกรดออกนะครับจนถึงแผ่นธาตุเลยนะครับ ไฟฉายไปไหน นะฮะ น้ำก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ ผมจะ กดนี่ผมเก็บไว้ใช้นะครับไม่ทิ้งนะครับ ก็จะดูด ออกเลย อเมรอนนี่แผ่นธาตุมันตื้นขึ้นมานะครับก็จะดูดน้ำออกได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ใส่จะมี ดูดได้ไม่เต็มลูกนะครับ ดูดได้ไม่เต็มลูก ก็ดูดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ นะฮะดูดถึงแผ่นธาตุแล้วนะครับ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง มีอีกหน่อยแล้วดูดให้ถึงแผ่นธาตุเลยดีกว่านะครับ โอเค ดูดถึงแผ่นธาตุเลยนะครับ ก็จะทำอย่างนี้ทุกช่องนะครับแล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับของผมเป็นน้ำกรองที่ทำกับข้าวนะครับก็จะใส่ลงไปแทนที่นะครับ แล้วก็ชาร์จกลับมาใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวปรับกดเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้ดูใหม่ หลังจากตอนนี้ที่ปรับกดหมดแล้วนะครับทุกช่องนะครับคือดูดออกจนถึงแผ่นธาตุนะครับก็จะ ประมาณ เบอร์5ฝ่าๆนะครับ ลูกบอลเบอร์5ฝ่าๆก็เดี๋ยว เช็คกดให้ดูนะครับทุกช่องนะครับผมปรับหมดแล้วแล้วก็ ใส่น้ำแทนที่ลงไปเห็นไหมฮะตอนนี้กดจมแล้วนะครับ ลองดูนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะถ้า400ถึง410เนี่ยผมว่ามันต่ำไปนะครับ อยากได้ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ420ถึง430นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองชาร์จต่อกันเลยนะครับ เปิดนะครับ ต่อไปนี้ผมจะใช้ระบบ 1K นะครับความถี่ 1K นะครับ 7.5K จะไม่ใช้แล้วนะครับเพราะว่าผมจะ นวดกดยาวๆเลยนะครับใช้เวลานานหน่อยนะครับใช้กระแสแอมป์ต่ำๆนะครับ ปรับไปที่ 1K นะครับ แล้วก็แบตลูกนี้ประมาณ 80 แอมป์นะครับก็ เอาสัก 4 แอมป์พอนะครับ ก็จะนวดยาวๆเลย ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ใช้พันอะไรเลยนะครับเพราะว่าใช้มาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็ นวดรอเวลานะครับถ้าร้อนลดแอมป์ลงมานะครับ แต่คิดว่าไม่ร้อนหรอกใช้กระแสที่ประมาณ 4 แอมป์นะครับไม่คงไม่ร้อนหรอกนะฮะ โวลต์ก็อยู่ที่นี้นะครับประมาณ 14.2 นะครับ โอเคทีนี้ก็ ยาวๆเลยรอดูยาวๆเลยนะครับเดี๋ยว อาจจะชาร์จนานหน่อยแต่ว่าผมจะไม่มาถ่ายให้ดูบ่อยนะครับเดี๋ยวได้ค่ากดได้มาหลายแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคครับ มาดูกันนะครับหลังจากที่ปรับกดไปนะครับ ช่องละ1ลูกบอลฝาๆนะครับ แล้วก็ ชาร์จด้วยความถี่ 1K นะครับ ที่กระแส 4 แอมป์นะครับ ก็ ตอนนี้ค่ากดก็เริ่มกลับมา แล้วนะครับ ค่ากดก็กลับมาที่ประมาณ 1,250 นะครับ เดี๋ยวเราจะหยุดชาร์จแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ จะวัดค่า cca ดูนะครับ ถ้าค่า cca มันขยับเพิ่มนะครับ ก็ จะกลับมาชาร์จต่ออีกทีนะครับ ให้ค่ากดมันเข้มกว่านี้นะครับ แต่ถ้า ค่า cca ไม่ขยับเพิ่มก็จะหยุดทำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวัดเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาวัดให้ดูอีกทีตอนแบตเตอรี่เย็นนะครับ ตอนนี้ แบตเตอรี่มีอุณหภูมินะครับ เดี๋ยว410นะครับ อีกทีสิ น่าจะไม่ดีขึ้นเลยนะครับ415 โอเค เดี๋ยวอีกสัก 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวมาวัดให้ดูใหม่นะครับ ให้อุณหภูมิมัน ปกติก่อน โอเคครับ มาต่อกันนะครับสำหรับแบตลูกนี้นะครับ ที่ว่าหลังจากที่ฟื้นฟูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ปรับกดไป1รอบนะครับ แล้วก็เคี่ยวกดด้วย ความถี่ 1K นะครับ ก็ จบแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะครับ ข้ามคืนนะครับ ก็ได้ค่า cca ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ถ้านำไปใช้นะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ แต่ก็ ถ้าอาจจะเอาไปขายเป็นแบตมือสองก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะขายก็ขายได้ในราคาถูกนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่นี่น้ำแห้งถึงแผ่นธาตุมานะครับ ถ้า เป็น สำนักอื่นๆนะครับสำนักที่ว่านำแบตเตอรี่ฟื้นฟูเนี่ยเจออะเมรอน น้ำแห้งถึงแผ่นธาตุเนี่ยก็จะไม่นำกลับมาทำนะครับ แต่อันนี้ผมลองทำดูนะครับ ก็ได้ประมาณ 420 cca นะครับ หลังจากที่ แบตเตอรี่มีแค่ประมาณ 400 cca นะครับ น้ำแห้งมานะครับ ก็ วัดดูอีกทีนึงนะครับ ได้ 420 cca นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test load ให้ดูนะครับ แบตลูกนี้ไม่สวยนะครับ พอได้แค่ 420 cca นะครับ แต่ว่า ได้แค่นี้ก็ถือว่าเอาไปใช้กับรถยนต์ได้อีกพักใหญ่เหมือนกันนะครับ ถ้าไดชาร์จดีๆนะครับ รถใช้งานเป็นประจำนะครับ ก็ เดี๋ยวไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวผมจะ test load ให้ดูนะครับ หลังจาก test load แล้วนะครับ ก็ ไม่เลวร้ายมากแล้วนะครับ อยากวัดค่า cca ดูอีกทีหนึ่ง เหลือ 415 cca นะครับ ก็ คงจะสุดแค่นี้แล้วนะครับสำหรับแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ก็หลังจากที่ใช้เครื่องของพงศักดิ์นะครับ ก็ จากที่ใช้ดูนะครับ ก็สามารถเรียกค่าน้ำกรดกลับมาได้เร็วนะครับ แล้วก็ ความถี่นี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่ว่า cca ไม่สวยเนี่ยมันอยู่ที่ แผ่นธาตุภายในของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อายุของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งดูเห็นไหมฮะดำหมดเลย น้ำแห้งมานะครับ อย่างนี้เกิดความร้อนสะสมภายในมานานนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็ถือว่า ฟื้นฟูได้นะครับ แต่ไม่สวยนะครับ โอเค ก็จบคลิปแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ มารีวิวการใช้เครื่องของค่ายพงศักดิ์นะครับ มาให้ชมบ่อยๆนะครับ ลูกนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ มันได้แค่นี้จริงๆสุดทางแล้ว โอเคครับสวัสดีครับ